แนวตั้งเนาะเพื่อน เดี๋ยว
พอแล้วแม่ง
เบียร์ เบียร์จับกล้อง ไม่ใช่มึงมาจับกล้องกับกู เดี๋ยวกูจะเป็นผู้กูจะเป็นพิธีกร
21 ปี ผ่านได้ 5 เดือน
สวัสดีครับวันนี้เรามาเดินเที่ยวชมป่าไม้ยางนะครับเป็นป่าไม้ที่
นี้นะครับ
วันนี้เป็นวันเปิด ป่าเป็นอุทยานเป็นวันแรกนะครับวันนี้
ตอนช่วงดึกนะครับ เมย์จะออกมาหากินในป่าแห่งนี้นะครับ
นิว
ป่าไม้ยางนี้ราวๆเกือบ100 ปีครับ เป็นป่าที่
มิจิเกเตอร์เนี่ย
ค่อนข้างที่มี อาณาเขตกว้างเกือบ100 ไร่นะครับป่านี้
อยากเข้ากล้องอ่ะเดินผ่านเลยปะ
เฮ้ยแจมได้ปะ
ตรงนี้จะเป็นทางที่สำหรับเข้าชมนะครับ
ถ่ายทำ
เฮ้ยเราเดินผ่านเดินไปนู่น
โอ้ย มีลำโพงนกด้วยครับ
ไม่ต้องเดินไป
ใจหมดเลย
แน่นอนแน่นอน
โอ้ยหมูป่าครับโอ้มาแล้วโอ้ยหมูป่า
นิว
เข้าไปด้านในจะมีกระท่อมนะครับกระท่อมสำหรับนอนเล่น
นอนเล่นหรือนอนทำอะไรครับ
อ้าวเราเข้าไปแล้วเหรอ
ไกด์ นอนเล่นหรือนอนทำอะไรครับ
นอนเล่นครับนอนเล่น และนี่ครับคือ
อุ้ยนิวอ่ะ
ไฮไลท์ของเราครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่คือไฮไลท์ของเราเลย
เดินมานี่ไม่เจอ เดินคู่วิ่งสวยเดินถ่ายรูปให้หน่อย
เปิดกล้องถ่ายดูก่อนครับ
คู่วิ่งก่อนนะ เฮ้ยจะขึ้นแค่เท่าในหลวงเลยเด้อใจเย็นดิ
เฮ้ยสวยว่ะ
จะขึ้นเท่าท่านไหมเรายังอยู่แค่สุดปลาย ต้นเขา
ไม่ต้องแพร่มแล้วถ่ายเลย
เริ่มเลยครับ อะไรอ่ะ เดี๋ยวไม่ถ่าย
ครับนี่คือ ภาพ ขององค์พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงปลูกต้นไม้ขึ้นมานะครับ เอาละครับวันนี้สำหรับการท่องเที่ยวดูชมป่าไม้ยางครับก็ขอจบการ เที่ยวชมเพียงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม